ราศีมังกร ราศีกุม และราศีมีนครับ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน หกเจ็ด ดาวพฤหัสบดีย้ายนะครับดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไร ท่านจะได้รับคำตอบอย่างชัดเจนในคลิปนี้ ซึ่งต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยละเอียดจริงๆ แล้วก็รวบรวมคำพยากรณ์ของศาสตร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ไทย ศาสตร์อินเดีย ศาสตร์สากล และตำราเก่าแก่โบราณมากมาย มาหลายๆมุมมองเพื่อมองสิ่งสิ่งเดียว ให้ละเอียดชัดเจนและเจาะถึงแก่นจริงๆ คลิปนี้อยากให้ทุกท่านฟังจนจบครับ จะได้รู้แนวทางจริงๆ ของทั้งสามราศีนะครับ ก่อนอื่นฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คอนเฟิร์มนะครับ และที่สำคัญครับ ฝากเม้นต์ว่าท่านเกิดในราศีใด ถ้าพร้อมแล้วมาฟังกันเลยครับ ต้องบอกว่าชาวราศีมังกรถามว่าแย่ไหม ต้องตอบว่าไม่แย่นะครับ ชาวราศีมังกรไม่ว่าจะในปี หกเจ็ด หรือหกหกเนี่ยก็เป็นปีที่เอาตัวรอดได้ ชะตาชีวิตของชาวราศีมังกรเนี่ยมันเหมือนกับว่าที่ผ่านมานะชีวิตมันเหมือนย่ำแย่ มันจะตกน้ำมันจะตกไฟมันจะตกโน่นตกนี่มันลำบากซะเหลือเกิน แต่มันล่อไปทุกครั้งสังเกตไหมครับ บางทีเนี่ยคุณตีปัญหาคุณตีเรื่องราวเนี่ยคุณคิดวิตกกังวลเนี่ยเครียดไปก่อนนอนไม่หลับไปก่อนร้องไห้ไปก่อน แต่พอถึงจริงๆคุณผ่านได้ทุกครั้ง เพราะความเป็นมังกรเป็นราศีแม่ธาตุที่ขึ้นสุดลงสุดของคุณนั่นแหละครับจำไว้เลยนะฮะสี่ราศีแม่ธาตุโดยเฉพาะราศีมังกรเวลาชีวิตขึ้นขึ้นสุดลงลงสุดแล้วเวลาขึ้นเสร็จลงเนี่ยลงไม่มีทีท่าว่าจะลงเลยอยู่ดีมันก็ลงฉับลงมาเลยนะเพราะงั้นเรื่องร้ายๆหลายครั้งเกิดในชีวิตราศีมังกรเกิดแบบไม่ทันตั้งตัวเพราะฉะนั้นราศีมังกรมีเงินเก็บเงินอย่าประมาทอย่าเหลิงอย่าหลงตัวเองอย่าหลงในแสงสีอย่าหลงว่าจะได้เงินอย่างนั้นไปตลอดเพราะราศีมังกรขึ้นเร็วลงเร็วขึ้นสุดลงสุดเวลามีอย่าประมาทเวลาเด่นดังอย่าเหลิงการลงทุนอะไรก็แล้วแต่ศึกษาให้รอบคอบและตัวคุณเองเป็นเจ้าเรือนดาวเสาร์ราศีมังกรนั้นจะรวยต้องเป็นการถือครองในระยะยาวไม่ใช่ลงทุนระยะสั้นๆแล้วรวยระวังถูกหลอกคนราศีมังกรทำอะไรจะต้องเหนื่อยจะต้องทำเองทุกอย่างพึ่งคนอื่นไม่ค่อยจะได้นี่เป็นลักษณะของราศีมังกรถ้าคุณคิดว่ามันจะพึ่งใครได้แล้วนะอันนี้เหลวไหลไร้สาระและมันพึ่งไม่ได้ดวงคุณต้องยึดพุทธพจน์เลยตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแลพึ่งคนอื่นไม่ได้แม้แต่ลูกน้องคุณก็สังเกตดูถ้าคุณมีลูกน้องหรือบริวารต่อให้เขาทำงานให้คุณเสร็จคุณต้องกลับมาแก้กลับมาย้ำสุดท้ายก็ต้องมานั่งทำเองอยู่ดีแหละนี่คือวาสนาของชาวราศีมังกรหวังว่าไม่ทำงานต่อไปฉันจะสบายแล้วมันทำไม่ได้ครับไม่ใช่ว่ามันทำไม่ได้เพราะตัวคุณเองก็ทำไม่ได้ด้วยคุณเป็นคนที่อยู่นิ่งกับที่ไม่ได้เป็นคนขี้เบื่อและขี้รำคาญนี่คือนิสัยปนปนความใจร้อนปนปนจุกจิกนิดนึงด้วยซ้ำนี่คือชาวราศีมังกรนะครับตัวคุณเองเนี่ยเป็นราศีแม่ธาตุเป็นมังกรทะยานฟ้าคุณจะต้องเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นตลอดชีวิตหลีกเลี่ยงไม่ได้คุณต้องคอยแก้ปัญหาต้องคอยตัดสินใจ และต้องเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องต่างๆของผู้อื่นอยู่เสมอ แล้วบางทีก็ซวยเพราะเรื่องคนอื่นเรื่องทุกข์ของตัวคุณน่ะคุณไม่เคยทุกข์หรอกครับคุณทุกข์เพราะเรื่องคนอื่นทั้งนั้นคุณทุกข์ใจเพราะคนอื่นนำมาให้คุณทั้งนั้นอีกจุดหนึ่งราศีมังกรเป็นคนหาเงินเก่งแต่ก็ใช้เก่งด้วยนะมีเงินเยอะแต่รูรั่วทางการเงินก็เยอะถ้าคุณเก็บหอมรอมริบถ้าคุณไม่บ้ากับคำป้อยอไม่บ้ากับความโลภหรือไม่เห็นแก่คนอื่นเนี่ยคุณรวยไปนานแล้วครับที่คุณเดือดร้อนหลายครั้งเกิดจากการช่วยเหลือผู้อื่นลูกน้องบริวารแล้วก็จากการลงทุนที่โลภของตัวเองตรงนี้ต้องระวังความรักของราศีมังกรเป็นคนถ้ารักแล้วรักจริงรักยืนยาวแต่กว่าจะรักกว่าจะเจอคู่เนี่ยสมบุกสมบันจริงๆเลยนะฮะความรักเนี่ยมักจะตั้งอยู่ในลักษณะของลิ้นกับฟันขัดแย้งกันเล็กๆน้อยๆและคู่คุณจริงๆเนี่ยไอ้ตอนคบกันเนี่ยจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลิกกับแฟนเก่าไม่ขาดด้วยนะฮะมันเป็นลักษณะรักสามเศร้ากันมาก่อนจะเปิดเผยหรือไม่เปิดเผยก็รู้อยู่แก่ใจนั่นเองนะครับราศีมังกรมักจะมีอาการปวดหลังปวดกระดูกปวดช่องท้องลำไส้ปวดขาปวดเอวแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับสัตว์น้ำหรือเต่าหรือปลาหมอจะช่วยแก้ดวงชะตาของคุณได้ดีรวมถึงไม่ว่าดาวอะไรก็ตามที่มันจะชงดวงแตกดวงไม่แตกจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ต้องกังวลเพียงแต่คุณมีกำไร kritconfirm เท่านั้นชีวิตท่านจะชิวๆเลยต้องบอกว่ามีทั้งสัญลักษณ์สิบสองราศีครอบคลุมทั้งสองราศีคาถาที่เป็นมหามงคลทั้งสิบเอ็ดบทออกแบบอย่างดูดีสวยหรูสามารถที่จะทำให้เรื่องชงเรื่องดาวย้ายหรือดาวไม่ดีเล็งหรือทับหมดปัญหาได้เลยใส่แล้วสบายใจได้ชิวๆสั่งซื้อได้ในข้อความเลยนะฮะสำหรับกำไรมหามงคล kritconfirm อันนี้ครับสำหรับดวงชะตาของท่านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจาก สามสิบ เมษายน หกเจ็ด ราศีมังกรจะมีดาวพฤหัสบดีตีโกนถึงจะเข้าสู่เรือนปุตตะปุตตะก็คือบุตรลูกบริวารเพราะนั้นคุณมีเกณฑ์อาจจะได้บุตรลูกบริวารหรือปุตตะไปถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการงานที่อยู่ความรักมีเกณฑ์เริ่มต้นใหม่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับและก็จะมีโชคจากบุตรหลานจากบริวารจากคนอายุน้อยกว่าคุณสังเกตคุณมักจะถั่วคนอายุน้อยกว่าแต่คุณเองก็มักจะเดือดร้อนเพราะคนอายุน้อยกว่าอยู่บ่อยครั้งด้วยเป็นอย่างนี้เช่นเดียวกันอ่ะเรามาดูคัมภีร์โบราณครับคัมภีร์พระสัปดีชาดกบอกว่าชาวราศีมังกรในระยะนี้จะปราศจากศัตรูก็แสดงว่าศัตรูที่เคยมีปัญหาการคดีความการให้ร้ายให้ความการเกลียดกันการจ้องเลื่อยขาเก้าอี้กันมันจะจบเพราะมันจะปราศจากศัตรูครับอันนี้เป็นข้อที่ดีมากๆคัมภีร์ผลที่ปีกาบอกว่าคนราศีมังกรจะสามารถทำลายศัตรูแต่จะเป็นคนขี้เกียจในช่วงนี้คุณต้องระมัดระวังความขี้เกียจด้วยนะแต่ศัตรูคุณจะชนะและคุณจะถูกดูถูกดูหมิ่นจากญาติพี่น้องหรือเพื่อนร่วมงานแนะนำนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นคุณทำบุญและกรวดน้ำให้เขาทำบุญด้วยอาหารหวานๆของหวานๆและกรวดน้ำให้เขาจะช่วยได้นะฮะแล้วในช่วงนี้คนราศีมังกรจะไปข้องเกี่ยวกับเรื่องศาสนา เรื่องเกี่ยวกับคัมภีร์พระไตรปิฎกหรือคัมภีร์ศาสนาอื่นๆก็เป็นไปได้ด้วยนะฮะง่ายๆสนใจเรื่องเกี่ยวกับ spiritual เรื่องของจิตวิญญาณมากขึ้นครับคัมภีร์สราวลีกล่าวว่าคุณจะชนะศัตรูจะมีชัยชนะจากการโต้เถียงจากคดีความอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยแล้วจะเป็นคนมีชื่อเสียงเพราะนั้นครับถ้าคุณเล่นโซเชียลถ่ายคลิปช่วงนี้ต้องบอกเลยนะเป็นจังหวะลุ่งเลยรีบทำเลยนะครับแต่ก็เน้นย้ำทุกตำราว่าคุณจะถูกดูถูกดูแคลนจากศัตรูหรือจากญาติพี่น้องมิตรสหายตรงนี้ต้องระวังและคุณก็จะขี้เกียจด้วยนะครับตรงนี้ต้องระวังคุณจะรับเกียรติยศชื่อเสียงผ่านทางภรรยาหรือคู่ชีวิตหรือแฟนหรือเพศตรงข้ามแต่ต้องระมัดระวังจะมีโรคร้ายเกี่ยวข้องกับการมีกรดในร่างกายมากจนเกินไปประเภทกรดไหลย้อนกรดในกระเพาะแสบท้องแสบหน้าอกบ่อยครั้งมากดื่มน้ำบ่อยๆทำบุญด้วยน้ำก็จะช่วยได้ต่อมาคัมภีร์ชามรกาบจินดามณีกล่าวว่าราศีมังกรในปีหกเจ็ดจะสามารถทำลายศัตรูของตัวเองได้และจะมีความสุขจากครอบครัวหรือจากสามีภรรยาแต่จะมีปัญหากับลุงหรือจะมีปัญหากับญาติทางแม่และคุณเองจะเจ็บไข้ป่วยบ่อยโดยเฉพาะจะเจ็บไข้ได้ป่วยจากความคิดถึงแม่หรือเจ็บไข้ได้ป่วยโรคเดียวกับที่แม่เป็นหรือแม่ของคุณกำลังเจ็บป่วยรุนแรงหรือเจ็บป่วยเรื้อรังไม่ว่าจะเป็นกระดูกเอวกระดูกขากระดูกหัวเข่าอีกจุดหนึ่งอาจจะเป็นพวกเนื้อร้ายต้องระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับคนราศีกุมเนี่ยจากที่ผ่านมานะคุณเป็นคนที่รวดเร็วทำอะไรเร็วร่างกายกระฉับกระเฉงรวดเร็วแต่ในช่วงนี้จนถึงไปอีกหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าร่างกายคุณมันช้าลงรู้สึกว่าร่างกายเนี่ยมันไม่ค่อย perfect เดี๋ยวมันป่วยนั่นเดี๋ยวมันป่วยนี่เดี๋ยวมันปวดนั่นเดี๋ยวมันปวดนี่มันรู้สึกแปลกๆเดี๋ยวก็ปวดแขนปวดตัวนอนเดี๋ยวแขนชาบ้างล่ะเดี๋ยวคอปวดบ้างล่ะอะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะเป็นอย่างนั้นรวมถึงจะเกิดพังผืดระมัดระวังดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะครับรวมถึงในเรื่องของที่สูงต้องระวังการตกที่สูงหรือที่ลื่นด้วยครับหรือประเภทโดนบาดนี่ก็ต้องระมัดระวังด้วยเป็นพิเศษนะครับคนราศีกุมส่วนมากจะอมทุกข์ครับในช่วงนี้จะคิดเยอะจะคิดเรื่องเก่าๆคิดวนไปวนมาเป็นความคิดวนลูปย้ำคิดย้ำทำเครียดหาทางออกไม่ได้หลายคนเป็นซึมเศร้าการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายจะมีเกิดขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งในสามอย่างนี้หรือทั้งสามอย่างก็เป็นไปได้หนึ่งย้ายบ้านสองย้ายงานสามเลิกกับคนรักอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะหรืออาจจะทั้งสามอย่างแล้วก็ได้บางคนแต่ต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลงแล้วดีไหมถ้าเปลี่ยนแปลงช่วงนี้ยังไม่ดีแต่ถ้าเปลี่ยนแปลงหลังจาก สามสิบ เมษายน หกเจ็ด ไปเมื่อดาวพฤหัสเคลื่อนย้ายไปแล้วดวงชะตาคุณคุณย้ายคุณเปลี่ยนคุณจะดีคุณจะเฮงทำไมจึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าดาวพฤหัสจะเป็นสี่แก่ราศีหรือเป็นสี่แก่ลัคนาคนเกิดราศีกุมซึ่งเข้าได้เกณฑ์ที่ดีหลักโหราศาสตร์เรียกว่าพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยทรงศักดิ์ก็หมายความว่ามียศตำแหน่งแช่มช้อยคือมีความสุข ง่ายๆจะดูดีมีคนเห็นคุณค่านั่นแหละเพราะฉะนั้นหลังจากสามสิบเมษายนถ้าปรับเปลี่ยนย้ายก็ถือว่าดีมากๆเคล็ดลับสำคัญของราศีกุมคุณจำไว้นะครับทำอะไรช่วงนี้ถ้าได้ผลตอบแทนเร็วๆอย่าไปทำเจ๊งถ้าลงทุนซื้อหุ้นซื้อคริปโตซื้ออะไรก็แล้วแต่ถ้าถือครองในระยะยาวอันเนี้ยจะดีมากๆคุณจะประสบความสำเร็จจริงๆถ้าหวังรวยระยะสั้นไม่มีทางครับถ้าถือระยะยาวอันนี้จะดีมากคุณจะประสบความสำเร็จคุณสังเกตตัวเองอะไรสั้นๆคุณมาไม่ค่อยได้เงินเจ๊งแต่ถ้าถือระยะยาวซื้อแล้วเก็บไว้ยาวๆคุณรวยเสมอนี่คือวาสนาของคนราศีกุมนะครับคุณสังเกตคุณมักจะบ่นอยู่ตลอดคุณธรรมบุญบาปมันมีจริงหรือเปล่าเพราะว่าจริงใจกับทุกคนช่วยเหลือทุกคนแต่คุณมักจะโดนคนหักหลังหรือโดนโกงอยู่บ่อยมากๆเลยแล้วก็สังเกตอีกข้อหนึ่งไหมคนที่ทำคุณเนี่ยเป็นคนที่เคยรักกันฮะเคยสนิทกันเคยใกล้ชิดกันเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเลยนะครับคุณจะต้องพึ่งพาตัวเองอยู่ตลอดเวลามีคนเข้ามาเนี่ยคุณหวังจะพึ่งเขาเนี่ยเขาก็จะเข้ามาด้วยเรื่องของผลประโยชน์และคุณก็จะถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของการเงินเรื่องของชีวิตอยู่เสมอๆช่วงนี้อย่าตัดสินใจอะไรรวดเร็วพิจารณาให้รอบคอบระยะยาวรองเทอมเพราะว่าถ้าคุณทำอะไรรวดเร็วความเสียหายจะเกิดขึ้นจากการกระทำอันรวดเร็วของตัวคุณเองครับตรงนี้คุณต้องระวังเพราะว่าคุณใจร้อนอารมณ์คุณบุ่มบามและคุณกล้าได้กล้าเสียจนเกินไปราศีกุมเป็นอย่างนี้คุณเป็นคนที่คิดไปเองบางทีก็อุปทานขึ้นมาเองคนอื่นพูดซุบซิบนิดนึงคุณมองเห็นเอ้ยมันด่าฉันนี่เอ้ยมันนินทาฉันนี่บางทีเขาพูดเล่นพูดแหย่พูดอะไรก็ไปคิดจนตัวเองทุกข์แต่คุณต้องจำไว้ชาวราศีกุมไม่ได้อะไรมาง่ายๆคุณต้องดิ้นรนต้องฝ่าฟันต้องต่อสู้ต้องพึ่งตนเองทำอะไรจะเหมือนมีอุปสรรคก่อนเสมอแล้วก็จะประสบความสำเร็จในภายหลังชีวิตจะล้มลุกคลุกคลานพลิกผันโลดโผนอยู่ตลอดไม่มีอะไรราบรื่นครับแต่ชีวิตไม่ลำบากคุณจักรพูดไว้ชีวิตไม่ลำบากนะครับแต่ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ท่านสบายใจได้เลยเพียงมีกำไล kritconfirm ติดข้อมือเท่านั้นครับชีวิตท่านจะชิวๆเลยต้องบอกว่ามีทั้งสัญลักษณ์สิบสองราศีครอบคลุมทั้งสองราศีคาถาที่เป็นมหามงคลทั้งสิบเอ็ดบทออกแบบอย่างดูดีสวยหรูสามารถที่จะทำให้เรื่องชงเรื่องดาวย้ายหรือดาวไม่ดีเล็งหรือทับหมดปัญหาได้เลยใส่แล้วสบายใจได้ชิวๆสั่งซื้อได้ในข้อความเลยนะฮะสำหรับกำไลมหามงคล kritconfirm อันนี้ครับเรามาดูดวงชะตาของชาวราศีกุมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันต้องบอกว่าดาวพฤหัสจะโคจรเข้าสู่ภพที่สี่ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆอยู่ในเกณฑ์ที่ดีของราศีกุมเลยนะครับจะเริ่มตั้งแต่สามสิบเมษายนดวงราศีกุมจะดีเริ่มเนี่ยสามสิบเมษายนหกเจ็ดไปหนึ่งปีเลยนะครับเอาล่ะเรามาดูคัมภีร์พระสัมดีชาดกเขาบอกว่าคนราศีกุมจะมีความสุขมากขึ้นถ้าเทียบกับปีก่อนๆนี่เป็นข้อดีคุณจำไว้เลยนะคุณจะมีความสุขถ้าเทียบกับปีก่อนๆอย่าเทียบภาพองค์รวมไกลๆเอาว่าเทียบในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาคุณดวงดีคุณมีความสุขในชีวิตทั้งกายและใจ มากกว่าครับอะไรที่ร้ายๆก็จะกลับมาดีคนชั่วๆก็จะกลับมาดีมากขึ้นด้วยนะครับคัมภีร์ผลที่พิกาบอกว่าคุณจะได้รับความสุขจากผู้ใหญ่ผู้หญิงหรือผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูงลูกหลานภรรยาจะดีกับคุณเขาจะกลับเนื้อกลับตัวจะทำให้คุณมีความสุขและถ้าคุณทำเกี่ยวกับอาชีพอาหารการกินเกษตรกรรมหรือสมุนไพรหรืออาหารบางอย่างคุณจะประสบความสำเร็จร่ำรวยครับคัมภีร์สราวลีกล่าวว่าดวงชะตาคนราศีกุมคุณจะเป็นเจ้าของช้างม้าวัวควายแต่ในยุคนี้ก็ต้องทำนายว่ามีโอกาสได้รถมีโอกาสเป็นเจ้าของรถหรือมีโอกาสปรับเปลี่ยนรถมีโอกาสแต่งรถใหม่มีโอกาสชัดเจนนะครับและจะไปยุ่งเกี่ยวกับพิธีการทางศาสนาศัตรูของคุณจะเป็นเพื่อนหรือเป็นบริวารของคุณมาก่อนซึ่งคุณเองนั้นอาจจะไปพูดด้วยความหวังดีแต่เขาฟังแล้วเขาไม่พอใจตั้งตัวเป็นศัตรูกับคุณตรงนี้คุณต้องระวังเพราะงั้นจะไปตักเตือนใครหรือไปสอนใครในช่วงนี้ต้องระวังเลยนะครับมันจะก่อร่างสร้างศัตรูให้กับคุณเลยสำหรับดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีมีนในช่วงนี้แล้วก็อาจจะยาวนานไปอีกสักหนึ่งปีเนี่ยระวังเรื่องหูเบาเลยอันนี้ประเด็นสำคัญเลยคนจะพูดยุยงยุแยงอะไรเราแล้วเราจะเชื่อครับหรือชักชวนเราไปลงทุนทำธุรกิจเข้าหุ้นเข้าส่วนแล้วเราจะเชื่อครับเขาจะบอกหุยรวยแน่นอนทำงี้ได้กำไรเราก็จะเชื่อตามเสร็จแล้วก็ยังไม่พอครับเราเองอาจจะถูกแก๊งคอเซ็นเตอร์หลอกได้ด้วยในช่วงนี้นะฮะคนราศีมีนเนี่ยทำอะไรบางทีจะทำสุดโต่งคือทำอะไรทำสุดลิ่มที่ประตูจะหลงไหลจะทุ่มเทมากจนไม่ลืมหูลืมตาครับแล้วก็จะมองเห็นคนดีเป็นคนชั่วประเภทว่าคนที่คอยมาเตือนสติคนที่คอยพูดดักทางเราเพื่อไม่ให้เราเหลิงไม่ให้เราหลงไม่ให้เราไปทางผิดเนี่ยเราจะมองเขาเป็นคนไม่ดีครับว่าอิจฉาบ้างแหละว่ามาคอยขัดแข้งขัดขาบ้างแหละแต่ไอ้มองคนประจบสอพอโอ้ยพี่ดีพี่เก่งเหลือเกินมองเป็นคนดีสุดท้ายคุณโดนเขาหลอกคุณโดนเขาเอาเปรียบแล้วคุณก็เลิกคบมันเป็นงี้มาหลายรอบแล้วแต่ก็มีข้อดีเหมือนกันคุณเองก็มีโอกาสที่จะเดินทางไปต่างประเทศหรือทำธุรกิจธุรกรรมการงานอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศอันเนี้ยก็มีโอกาสที่จะดวงดีโชคดีใครที่อยากไปต่างประเทศนี่เป็นจังหวะที่ดีมากรวมถึงอยากได้แฟนต่างชาตินี่คือจังหวะที่ดีที่สุดในรอบสิบสองปีของชาวราศีมีนแล้วครับอยากทำธุรกิจอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศนำเข้าจากต่างประเทศของสินค้ามือสองจากต่างประเทศแบรนด์ต่างประเทศบริษัทต่างประเทศนี่คือจังหวะที่ดีที่สุดในรอบสิบสองปีแล้วครับต้องบอกว่าคนราศีมีนเนี่ยโดยพื้นฐานมักจะเป็นคนดีจิตใจดีไม่เอาเปรียบใครก็มักจะถูกเอาเปรียบแล้วก็มักจะถูกคนเบียดเบียนหรือโดนโกงเรื่องทรัพย์สินเงินทองเนี่ยบ่อยครั้งมากๆเวลามีโชคดีอะไรเข้ามาเนี่ยมันมีเข้ามานะฮะแต่มันไม่ค่อยยั่งยืนมันมาเร็วไปเร็วรวมถึงคนดีๆด้วยครับมันเข้ามามันก็เหมือนกับแหมเรายังลังเลอยู่เข้าไปแล้วฮะเรียบร้อยแล้วฮะสังเกตดูให้ดีคนราศีมีนเนี่ยคนดีมักไม่ได้นะไอ้ที่ได้เนี่ยมักจะได้คนไม่ค่อยดีเท่าไหร่และที่สำคัญอารมณ์พุ่งพล่านอารมณ์ร้อนมันทำให้คุณพลาดพลั้งผิดหวังเสียเพื่อนเสียคนรักเสียญาติพี่น้องเสียโอกาสจังหวะดีๆเพราะความใจร้อนเพราะคำพูดไม่คิดของคนราศีมีนที่เกิดขึ้นนั่นแหละครับตรงนี้ต้องระวังเลยทำบุญในปีหกเจ็ดไม่ว่าจะเป็นอาหารอะไรก็ตามที่เย็นๆหรือพวกยาสีฟันแปรงสีฟันอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับพวกรักษาแผลในปากร้อนใน จะช่วยทำให้ดวงชะตาคุณดีขึ้นอย่างชัดเจนทีเดียวเลยนะครับสำหรับในเรื่องของความรักความรักมักจะเจอแบบที่คุณไม่คาดคิดนะอยู่ดีๆก็เจอคนที่ได้เนี่ยไม่รักแต่คนที่รักนะมันไม่ได้เพราะมันจะเจอแบบไม่คาดฝันและไอ้บทจะเลิกลาเนี่ยราหูมันก็เร็วครับมันก็เลิกลากันแบบไม่คาดฝันรวดเร็วแบบรักง่ายหน่ายเร็วรักไม่ยั่งยืนเพอเพอราหูนั้นมันเป็นเรื่องของเงาความมืดมิดก็เป็นเรื่องของรักซ้อนซ่อนเงื่อนรักปกปิดบอกใครไม่ได้เกิดมือที่สามรักซ้อนขึ้นมาในช่วงนี้ก็เป็นไปได้ด้วยครับแต่ที่พูดมาทั้งหมดท่านไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะครับถ้าท่านมีกำไล Kritconfirm ท่านจะสบายใจชิวๆได้เลยนะฮะถ้าท่านต้องการจะสั่งซื้อสั่งซื้อได้ในข้อความเลยนะครับต้องบอกว่าเพียงสวมใส่กำไลของผมนั้นท่านก็จะสบายใจได้เพราะมีคาถาศักดิ์สิทธิ์ถึงสิบเอ็ดบทรวมถึงการออกแบบที่มีรูปของสัญลักษณ์ราศีทั้งสิบสองราศีครอบคลุมทั้งสิบสองราศีด้วยเช่นเดียวกันครับสั่งซื้อได้ในข้อความทาง inbox เลยนะครับเราพูดถึงภาพองค์รวมของราศีมีนไปแล้วในปีหกเจ็ดคือหลังจากสามสิบเมษายนหกเจ็ดนะดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่ภพที่สามไปเวลาหนึ่งปีของชาวราศีมีนนะครับเรามาดูในปีหกเจ็ดว่าดาวพฤหัสที่เป็นดาวใหญ่โชคประจำปีของหลักโหราศาสตร์มันอยู่ตำแหน่งภพที่สามหรือที่เรียกว่าภพสหัชชะของราศีมีนสหัชชะหมายถึงการเดินทางเพราะฉะนั้นครับการเดินทางการติดต่อจะมีโชคเพราะดาวพฤหัสหมายถึงโชครวมถึงดวงชะตาจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศจะได้เดินทางอันนี้เด่นมากๆแล้วใครที่อยากจะมีลูกมีบุตรคุณจะมีลูกมีบุตรได้อย่างชัดเจนแต่ถ้าไม่อยากมีคุณต้องป้องกันรวมถึงลูกหลานใครที่อยู่ในราศีมีนตรงนี้ต้องป้องกันให้ดีเลยนะครับแต่อย่าไปขัดขวางเขาว่าไม่ให้มีนะบอกเขาป้องกันเพราะไม่งั้นคุณจะได้ลูกได้หลานแน่นอนในช่วงนี้ฮะคนราศีมีนจะเฉลียวฉลาดแล้วก็จะมีการตัดสินใจอะไรที่แน่วแน่จากช่วงที่ผ่านมาจะลังเลช่วงนี้จะฟันฉับเลยฮะแต่คุณอาจจะมีเหตุที่ต้องห่างไกลจากญาติมิตรและอาจจะต้องเดินทางไกลในช่วงนี้นะฮะคัมภีร์พระราชบดีชาดกบอกว่าระยะนี้คนราศีมีนจะเริ่มตะหนีถี่เหนียวมากขึ้นง่ายๆขี้งกมากขึ้นแต่ก็เป็นผลดีนะจากช่วงที่ผ่านมาคุณมือเติบใช้เงินเก่งเก็บเงินไม่อยู่หน้าใหญ่ใจโตเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอมแต่ช่วงนี้ขอให้ตะหนีถี่เหนียวขึ้นแล้วดวงชะตาคุณจะดีคุณจะเก็บเงินได้อย่าใจใหญ่อย่าใจดีมันมากที่ผ่านมาใจดีจนเสียเงินเสียทองไปหมดแล้วนะครับต่อมาเลยนะฮะคัมภีร์ผลทิปิกาเขาบอกว่าดวงชะตาคุณจะได้พบกับคนชั่วครับที่แซงทำมาเป็นดีคุณต้องระวังเลยนะคุณดูให้ดีถ้าเขามาพี่นอกพี่เทามาพูดอะไรก็แล้วแต่แล้วสุดท้ายชวนคุณลงทุนต้องเป็นเงินเป็นทองหรือมาเรื่องเงินคุณรู้ไว้เลยว่าเป็นคนชั่วที่แซงมาเป็นคนดีและคุณจะเจอคนที่ไม่ให้เกียรติคุณหรืออาจจะพูดจาคุณในทางที่ด้อยค่าคุณแต่คุณอย่าไปตีโพยตีพายอย่าไปสู้กับเขานะครับนิ่งๆเข้าไว้และยิ้มคุณจะชนะเองเพราะเขาจะแพ้ภัยตัวคุณเองถึงแม้ว่าคุณจะรับการดูถูกเหยียดหยามอย่างไรก็แล้วแต่คุณก็จะรอดพ้นไปได้ถ้าคุณมีพี่ชายหรือน้องชายเขาจะมีโอกาสได้ตำแหน่งหน้าที่การงานสูงรวมถึงตัวคุณเองจะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่แบบลับๆด้วยนะครับต่อมาคัมภีร์สลาวรีต้องบอกว่าในช่วงปีนี้คุณอาจจะได้รับการดูถูกเหยียดหยามในที่สาธารณะคุณจะมีความลำบากในช่วงต้นๆแต่ ในช่วงท้ายๆคุณจะดีแล้วคุณจะเป็นคนกลัวเมียถ้าเป็นภรรยาก็จะกลัวผัวหรือว่าถ้าไม่กลัวก็จะต้องถูกบังคับหรือถูกล้อมกรอบอะไรจากคู่ชีวิตบางอย่างเกิดขึ้นต่อมาเลยนะครับคัมภีร์ชามรกาจินดามณีกล่าวว่าในระยะหนึ่งปีนะครับตั้งแต่ สามสิบ เมษายน หกเจ็ด จะได้รับความสุขจากเพศตรงข้ามหรือน้องชายหรือน้องสาวและคุณเองนั้นจะมีคนเห็นคุณค่าในการทำงานในการทำสิ่งต่างๆนี่ดีมากๆรวมถึงนะครับคุณจะเป็นคนที่มีความกตัญญูแล้วก็จะเป็นมิตรกับผู้อื่นมากขึ้นมองโลกในแง่ดีมากขึ้นและคุณจะมีโชคดีแต่แนะนำว่าอย่าโลภจนเกินไปนักเพราะความโลภจะทำให้คุณถูกหลอกได้ครับอันนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษเลยนะครับกำไรหนุนดวงชะตาของ kritconfirm นะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้งสิบสองราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมดสิบเอ็ดบทซึ่งคาถาสิบเอ็ดบทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้งสี่หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้นสิบเอ็ดบทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาวงละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ได้เลยหรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ